ทานศีลภาวนาคือต้นบุญต้นทุนแห่งความสำเร็จทุกอย่าง ถ้าเราไม่มีทานศีลภาวนาเราก็คงไม่มีวันนี้
ผู้หญิงธรรมดา กับธรรมะธรรมดา แม่บุญเรือนศรีคำก๋อง ผู้ก่อตั้ง ธรรมสถานกวนซีอิมฟูสัตว์ อุทยานธรรมแดนพุทธเกษตร TaiToBe Channel วันนี้เรามาอยู่ที่
ค่ะ
อุทยานธรรม
แดนพุทธ
แดนพุทธเกษตรคุณแม่
เกษตร ค่ะ
บุญเรือนศรีคำกองนั่นเองเริ่มต้นจุดเปลี่ยนของชีวิตค่ะ
ค่ะค่ะ เริ่มต้นแม่ก็สู่เส้นทางสายธรรม30 กว่าปีได้ บำเพ็ญกุศลผลบุญทานศีลภาวนาด้วยการปฏิบัติแม่มีหลวงปู่ทองเนาะพระพรหมมงคลวิท่านเป็นครูบาอาจารย์เริ่มต้นตั้งแต่ที่โรงเจยังไม่เกิดเป็นบ้านเป็นสถานอยู่อาศัยแต่ทีนี้ชีวิตเนี่ยหักลำบากทำการค้ากันก็ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตแม่ก็เป็นทุกข์มากตั้งจิตปฏิฐานแล้วแม่ก็ถ้าหากว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงช่วยเหลือชีวิตลูกด้วยวิธีใดก็ได้หลังจากนั้นไม่นานได้ยินเสียง
ค่ะ
ท่านก็ว่าให้มาปฏิบัติธรรมแล้วท่านจะชี้ทางสว่างบอกทางให้แล้วก็ปฏิบัติอยู่ที่บ้านปฏิบัติมาประมาณสัก1 ปีมีสื่อผ่านขององค์พระโพธิสัตว์แม่ก็อธิษฐานจิตพระองค์ท่าน ช่วยแม่ให้พ้นทุกข์หนี้สินที่ทำธุรกิจไม่ประสบความสำเร็จนะภายใน1 ปีถ้าหากว่าพระองค์ท่านช่วยแม่ได้ก็จะยกที่ดินให้เป็นโรงเจเป็นศาลเจ้า ได้ปฏิบัติตามที่พระองค์ชี้แนะครบ1 ปีก็เหมือนอัศจรรย์ท่านก็ได้ปลดหนี้ปลดสินให้แม่ก็เลยต้องได้สร้างโรงเจถวายพระองค์ท่านจนทุกวันนี้ก็เราก็ยังรับใช้พระองค์ท่านอยู่ทุกๆวันพฤหัสเราก็ยังมีปฏิบัติธรรมทั้งไฟเถรวาทและมหายานโรงเจ
โรงเจนี่สร้างมากี่ปีแล้วคะ
ก่อสร้างเมื่อปี 2540 ค่ะ 20 กว่าปีค่ะแต่แม่ปฏิบัติมาตั้งแต่ 30 ต้นๆ ตอนนี้อายุ 62 แล้วก็ได้ปฏิบัติมา 32 ปี
จริงๆแล้วคุณแม่ก็คือคนธรรมดาปกตินี่แหละสู้
ค่ะ แม่ก็เป็นคนธรรมดาทุกข์มากแล้วก็เหมือนอัศจรรย์เนาะที่เรามุ่งมั่น
คุณแม่สื่อถึงท่านโดยวิธีอย่างไรคะ
เวลาแม่จะสื่อถึงพระองค์ท่านแม่ก็ตั้งจิตนั่งสมาธินะสมาธิตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็ ขอพรขอพระองค์ท่านชี้แนะชี้ทางแต่มันหนึ่งอย่างแม่จะสัมผัสแล้วก็รู้มันอาจจะเป็นมันอาจจะอันนี้
รู้โดยเฉพาะตน
ทุกตนแต่ท่านก็ชี้ทางให้เราทานศีลภาวนาบำเพ็ญมาตลอดทำเสมอต้นเสมอปลายเหมือนดาเกลือรักษาความเค็ม
แดนพุทธเกษตรเนี่ยที่มาที่ไปยังไงคะ
แม่ไปจาริกธรรมที่ประเทศอินเดียเห็นคนยากคนจนไปเห็นคนพิการไปเห็นคนทุกข์คนยากคนลำบากเรามีบุญวาสนาที่สุดเราไม่ได้พิการการซ้ำสองภพเราน่าจะมีประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาน่าจะมีประโยชน์แต่ผู้คนและน่าจะมีประโยชน์แต่สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ต้นศรีมหาโพธิ์ก็ไปกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าลูกขอมอบกายถวายชีวิตในพระพุทธศาสนาให้ลูกทำอะไรก็ได้หลังจากนั้นมาก็แม่ก็ได้ยินเสียงว่า เธอต้องสร้างอุทยานธรรมแดนพุทธเกษตร และแม่ก็ตามหาที่ดินเขาบอกว่าที่ดินแปลงนี้คนจะขาย แล้วลูกศิษย์ก็เลยซื้อที่ดินตรงนี้ไว้ให้ 25 ไร่เนาะ 25 ไร่จากพื้นดินที่ว่างเปล่า
สิ่งปลูกสร้างแรกที่สร้างขึ้นคืออะไร
เป็นเรือนไม้แล้วชาวบ้านที่อยู่บนดอยมาสร้างศาลาให้แม่อยู่เป็นไม้ไผ่มีแต่หลังคาไม่มีฝาผนังก็บำเพ็ญกันทานศีลภาวนาคือต้นบุญต้นทุนแห่งความสำเร็จทุกอย่างถ้าเราไม่มีทานศีลภาวนาเราก็คงไม่มีวันนี้ทานคือการให้
ยิ่งให้ยิ่งได้
เราให้ ยิ่งให้ยิ่งได้เราให้ศีลก็คือเครื่องป้องกันทำความชั่วนะภาวนาก็คือทำให้เราเกิดสติปัญญา
ค่ะ
อันนี้เป็นเครื่องบอกทางเป็นเครื่องชี้ทางเป็นเครื่องนำทางนะแม่ไม่ได้มีความรู้ไม่ได้เรียนหนังสือ เป็นลูกชาวบ้านธรรมดาแต่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาแล้วก็ ศรัทธาในหลักธรรมของพระพุทธองค์ซึ่งเป็นความจริงทุกอย่างไม่ได้โกหกไม่ได้หลอกลวง
ตอนนี้พื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่คะคุณแม่
พื้นที่พุทธเกษตรแม่จะแบ่งเป็นสองฝั่งเนาะตอนนี้เนาะฝั่งพุทธเกษตรของเรานี่จะมี55ไร่ ใน55ไร่เนี่ย ดินแดนพุทธเกษตรของเราเนี่ยจะเป็นดินแดนที่ว่าในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ทหารชาวญี่ปุ่นมาเสียชีวิตเยอะเป็นแดนที่พระใหญ่สุขสมคิดหรือพระไดบุสึอีกพระนามหนึ่งก็คือพระอมิตภพุทธเจ้าโซนข้างในสุดเป็นกุฏิของหลวงปู่มั่นก็จะเป็นกุฏิที่มีลูกพระลูกเณรมาจำวัดเราก็มีโครงการ2-5 ธันวาคมจะเป็นโครงการวิปัสสนากับหลักปรัชญาพอเพียงตามรอยหลวงปู่ทองครั้งที่6มีโครงการปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อวันที่5เราจะมีการปลูกเกี่ยวข้าวด้วย
มีกำหนดจำนวนคนที่อยากจะเข้ามาปฏิบัติไหมคะ
ไม่ได้กำหนดฆราวาสเนี่ยขอแจ้งมาก่อนแม่ก็จะเป็นผู้นำในการปฏิบัติขอให้จิตใจของเราสงบแล้วก็มีศึกษาธรรมจากพระไตรปิฎกเราก็จะได้มีปัญญาเพิ่มขึ้นโลกทุกวันนี้ก็เป็นโลกที่วิกฤตปั่นป่วนนะเราจะต้องอยู่ด้วยปัญญาถ้าเรามีปัญญาเราก็จะไม่ทุกข์ถ้าเรามีธรรมเราก็จะไม่ทุกข์ธรรมคุ้มครองผู้ปฏิบัติธรรมเราเข้าใจในสัจธรรมทุกข์ของเราก็ไม่ค่อยได้เกิดมากเหมือนคนธรรมดา
เห็นเสาหลักเมืองทุกจังหวัดเลยรวมกัน
ค่ะรวม77จังหวัดทุกๆปีแม่จะมีสืบชะตาหลักเมืองให้77จังหวัด
สนใจจุดเจดีย์ห้าธาตุ
ค่ะเขาบอกว่าเจดีย์ในอดีตเขาจะมีขอบเขตไม่ให้ผู้หญิงได้เข้าคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีให้มีเจดีย์ให้ผู้หญิงได้สักการะบูชาคุณมีนาปัญญาเลิศเป็นศิลปินแห่งชาติก็เลยบอกให้คุณมีนาว่าแม่อยากได้เจดีย์เป็นสงระฆังคว่ำมองทะลุกันเรายืนตรงกลางเนี่ยก็จะทะแยงนั่งตรงนี้มารับพลังทวีคูณค่ะเจดีย์ว่าคนเราต้องมีธาตุสี่
การคูณ รับพลัง คนเรามีธาตุ
มีธาตุสี่แม่ก็เลยกำหนดดินน้ำลมแล้วก็ไฟตรงกลางธาตุทองคนเราถ้าดินอุดมสมบูรณ์น้ำดีไฟดีลมดีนะธาตุทองก็จะเกิด
เกิดความสมดุลในชีวิต
การสมดุลในชีวิตจะมีที่เรานี่เป็นที่แห่งแรกรับพลังกัน
มารับพลังนั่งสมาธิ
นั่งสมาธิ
เพื่อที่เราจะปรับสมดุลในกาย
ค่ะใช่ ในการนั่งสมาธิว่าธาตุทั้งสี่สมดุลสุขภาพของเราก็ดีจิตใจของเราก็ดีปัญญาของเราก็ดีนั่นคือเป็นที่มาแห่งทรัพย์ธาตุทองมาแน่นอนแม่ก็ มีความปรารถนาไว้ว่าเจดีย์พุทธคยาเนี่ยว่า 65 ปีเนี่ยจะหยุดในการสร้างจะขนคนขึ้นฝั่งพัฒนาคนสร้างคนมาปฏิบัติธรรมวิปัสสนามาเรียนรู้
คุณแม่จะหยุดการสร้างวัตถุ
ค่ะ วัตถุ
หลังจากนั้นคุณแม่จะสร้างคนละให้มีปัญญา
ค่ะจะ ให้มีปัญญาทุกคนจะออกจากทุกข์ได้เราเข้าใจในหลักธรรมคำสอนของพุทธองค์แล้วเราก็เอามาปฏิบัติเราให้เขาส่งเขาให้ถึงฝั่งก็เจริญรอยตามพุทธองค์เหมือนพุทธเกษตรของเรานี่มีอาหาร3จานจานที่1ก็คืออาหารตาอาหารจานที่2ก็คืออาหารกายก็ต้องปรุงให้ดีอาหารจานที่3ก็คืออาหารใจคือธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าส่วนมากแม่จะ สอนลูกด้วยการทำสอนด้วยการแสดงธรรมด้วยการกระทำของ
ซึ่งขณะนี้ตอนนี้ก็คือกำลังจะมีการสร้างเจดีย์พุทธคยายังอยู่ระหว่างการก่อสร้างอยากจะประชาสัมพันธ์สำหรับ
ค่ะ ค่ะ ยัง ก่อสร้างค่ะ ค่ะ
ผู้ที่อยากจะร่วมบุญในการสร้างเจดีย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะเป็นเหรียญ
หลวงปู่ทองเหรียญอัลปาก้านะปัจฉิม 96 ปีของหลวงปู่ทองร่วมทำบุญ 1,000 บาทคุณแม่ก็จะขอบคุณด้วยเหรียญอัลปาก้านี้
ค่ะ
โดยที่ทางวัดพระธาตุศรีจอมทองมาร่วมสร้างเจดีย์พุทธคยานะ
ปลุกเสกที่วัดพระธาตุศรีจอมทอง
ค่ะสีทองค่ะเหรียญปัจฉิม 96 ปีเหมือนกันเหรียญทองแดงของหลวงปู่เหมือนกันอันนี้ร่วมทำบุญ600
ค่ะ
บาท
600 บาท
แม่ก็จะมอบเหรียญนี้ให้
อันนี้สวยมากเลยแม่พิมพ์นี่คมชัดเป็นรูปหลวงปู่ทองแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นใบโพธิ์สัญลักษณ์ของพุทธศาสนาได้เป็นที่ระลึกด้วยแล้วก็ได้บุญด้วยในการก่อสร้างพุทธคยา
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะทำบุญได้ค่ะตามจิตศรัทธาค่ะ
สำหรับผู้ที่อยากจะร่วมบุญ
ค่ะคุณแม่ก็ยังมีโครงการหัวใจล้านดวงนี่หมายถึงว่าแม่ก็รับบริจาคเงินเหรียญบาทเงินเหรียญเศษของเราที่ตามเก๊รถหรือว่าถ้าตามที่เรา
ที่เราไม่ใส่ใจแล้ว
ไม่ใส่ใจแล้วค่ะเก็บเอามารวมๆกันแล้วก็เอามาร่วมบุญสร้างเจดีย์กับคุณแม่ได้ค่ะ
ค่ะ
เป็นโครงการหัวใจล้านดวงรวมเป็นดวงเดียวกัน
เจดีย์องค์ที่9นี่จะมีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมา
อ๋อ มีค่ะจะประดิษฐานชั้นที่59ชั้นยอดสุดและข้างในขององค์พระพุทธเมตตาจะมีองค์หลวงปู่ทองแล้วก็มีองค์ของพระนางจามเทวีเท่านั้นค่ะแล้วก็จะเป็นที่ปฏิบัติธรรม
ว่าของคุณแม่มาจากทางสายพระแม่จามเทวีด้วย
เราศรัทธาในพระองค์ที่พระองค์เป็นวีรกสตรีนำพระพุทธศาสนาให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง
ท้ายรายการนะคุณแม่อยากจะให้แง่คิดยังไงในการดำรงชีวิตคะ
ก็การดำรงชีวิตของ
ให้มีความสุข
ให้มีความสุขเนี่ยเรามีองค์ธรรมเนี่ยมันง่ายๆที่สุดเรามีการให้มีความรักมีความเมตตามีการให้มีองค์ศีลทานศีลภาวนาในคุ้มครองเราให้เราอยู่อย่างมีความสุขและให้เราปลอดภัยด้วยและเราประสบความสำเร็จขอให้มีศีลห้าก็พอ ศีลห้าก็คุ้มครองเราได้ขอให้ครบนะศีลห้า
จะเป็นเกราะคุ้มครอง
มันเป็นกองคุ้มครองเราแล้วก็ภาวนาทำให้เกิดสติแล้วก็ปัญญา ทุกวันนี้ถ้าเรามีสติมีปัญญาเราจะไม่ทุกข์ไม่ว่าเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นมานะเพราะตัวปัญญามันจะชี้ทางสว่างหนทางแห่งการพ้นทุกข์ก็คือทานศีลภาวนาเราอยู่กับความจริงหลักธรรมของพระองค์คือความจริงไม่หลอกลวงตัวเองเราด้วยเรากับเราอยู่ก็ยังมีความสุข
อันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างของคุณแม่ไม่มีปัจจัยเลยธุรกิจที่ล้มเหลวและศรัทธาในความดีเทวดาท่านก็ช่วยเหลือคุณแม่อยู่แบบเรียบง่ายมาก
เราอยู่แบบเรียบง่ายคิดทุกอย่างทำทุกอย่างอยู่ในศีลอยู่ในธรรมถ้าเราคิดผิดทำผิดแล้วก็ผลออกมาก็ผิดผิดถ้าเราคิดถูกทำถูกผลออกมาก็ทำให้เราไม่ต้องทุกข์ ทำให้เราได้พบกับความสำเร็จ ให้เรากล้าคิดกล้าทำกล้าที่จะก้าวเดินไปความสำเร็จรอคอยทุกคนอยู่ข้างหน้า แล้วก็ถ้าเจอปัญหาเราก็แก้ไขและปัญหานั้นก็ผ่านพ้นไปนะเราก็ได้ปัญญาเกิดขึ้นมาเองควบคุมสติตนเองแล้วก็ความโลภะโทสะโมหะก็จะไม่เกิดขึ้นพอคิดไม่ดีมันก็จะพูดไม่ดีแล้วมันก็จะทำไม่ดีนะให้ทุกคนมาอยู่กับตนเองดูลมหายใจของเรารู้ให้มีสติปัญญามันก็เกิดขึ้นมันก็คุ้มครองเราได้หมดออกจากทุกข์ได้หมดทุกอย่างนะ
แค่ศีลห้า
ศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาคือหนทางแห่งการพ้นทุกข์
ค่ะอันนี้ก็คือธรรมะธรรมดา
ธรรมะธรรมดา อยู่กับคนธรรมดา
อยู่กับคนธรรมดาและได้ธรรมะนะคะ
ได้ธรรมะ
จากเดิมทีที่เราต้องเข้าวัดวันนี้เราลองมาเปลี่ยนบรรยากาศ
ค่ะ ค่ะค่ะ
กับผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จทางด้านทางธรรม
ค่ะ ค่ะค่ะ
ในวันนี้นะคะขอขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะสาธุ
ขอบคุณที่รับชมและติดตาม TaiToBe Channel กด Subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวต่อไป